มันก็ลาวเนาะ
ดูครับล็อกโค
แต่มันเอาเอาจักหน่อยมันก็แล้ว แต่ว่าข้อยก็ได้ยินคนว่าจะไปใส่ปุ๋ยเนี่ยมันแม่นบ่พ่อว่า
ดูให้ดู YouTube ดีๆก็ ไม่ดู
ส่วนมากมันสิใส่ใบไม้หาใบไม้มาโปะน้ำเหงาน้ำหยังมันสิ
ดูด้วยกันดีๆก็ไม่ได้เอา
มัน ไอ้ที่ก็ตีคอกล้อมล้อมมัน มันเหงามันแล้วก็ใบไม้เน่ามาถิ่มลงเฟี้ยงเน่ามาถิ่มลงสั่นล่ะ
นั่นมันไหนมันอยู่ในทีวีเพราะ อยู่ในทีวีอยู่ในทีวี
มันว่าเจ้าค่อยสิได้มันว่า
อยู่ในทีวี
แต่ว่าค่อยกกยางกิน ยางกิน
อยู่ในทีวีก็ไม่รู้
นายรถไถ ต้นนี้เลย ซึ่งต้นยุ่ง รักคุณ แม่นแต่กี้มันก็บ่ทันรู้เนาะเขาเจ้ากำลังคิดค้นอยู่
ไม่ยอมไม่ยอม ไอ้ตัวนั้นมันเข้ามาอยู่ในห้องในบ้านเราได้ไงวะโค
อันบ่เด้อบักคนโอ้บักนกเย็นนี่มันกินยานี่
ไล่มันจากบ้านเราไปเรื่อยๆโค
หมามันมันได้กินยาแต่ว่าคันมันบ่มีแรงท้องเนาะมันท้องอืดท้องเฟ้อมันก็สิมากิน
ไล่มันจากบ้านเราไป
แม่นบ่แม่นมันหิวเด้
อืมมันมายังไงเนี่ย
ตรงนี้หิวบ่หิวอ้วนคือเป็นหมูโลด
มาหยาม
เอามีตู้ปลูกกัน
ล็อกโคได้ไงเนี่ยฮะ
ใส่กอครับที่วัยรุ่น
อื
ซื้อเศษเนี่ยล่ะออกมาแล้ว
ม มาหยามล็อกโคได้ไงเนี่ย
นี่ครับพี่น้อง
ฮะ
ไปทอดกะว่ามันสีเห็นเป็นเต็มสมสีร้อยก็จะมาทอดกินกับพริกดิบนี่บ้าว่ามันคักอยู่เด้
หืม นี่มันหยามกันนะเนี่ย
ในตู้ว่าเขาเฮ็ดขายหรือเป็นเจ้าเฮ็ดเป็นอยู่พะนะ พอละสิบบาทขายเป็นบ่ว่าบ่ได้แล้วมีตู้เอ้ย เพราะว่าหลายอันหลายอย่างนี่ไปสิตาตรงขนาดนั้นนี่เนาะ เฮ็ดกินมันก่อนมันแซ่บก็จังว่ากันทีหลัง โอ้ยเสียงงัวมันหิวหญ้าเนาะเป็นไงมีตู้ฮ้อไปเจ้า เนี่ยเจ้าปลูกทั่วระยะใกล้ไกลส่ำใดล่ะ
ไปไหนละ
ชั่วเม็ดบ่ หอยเม็ดนี่แม่มีตัว
ไปไหนละเพื่อนไปไหนละโค
มันยังสิเป็นเห็ดเลี้ยวซั่นติ หอยสิหลายมันเป็นเม็ดซะ
มันเป็นที่ที่เราเป็นหยังว่าที่เรามันก็สิรุ่นไป
จะปลูกต่ำเลยเถอะ ยังไม่หน่อยเนี่ย มันสิบ่มีบ่อนคือใบออกนะ นี่สิไร่เม็ดห้าสิบเม็ดจังซี่ล่ะ โอ้บ่ได้ปลูกกัน คือคู่อยู่ประมาณสามสิบสี่สิบต้น